ข่าวดีที่คุณจะได้รับภายใน เจ็ด วันนี้คือเรื่องใดเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์ กดหัวใจ คอมเมนต์ กดของขวัญเป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยนะ มาดูกันเลยค่ะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับภายใน เจ็ด วันนี้คือเรื่องใด ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ความสำเร็จในเรื่องของการงานนะ คุณอาจกำลังจะได้รับโปรเจกต์งาน หรือคุณอาจจะกำลังได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานใน เจ็ด วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ อืม ไพ่เงินนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ เหรียญใหญ่มาก คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินด้วยก้อนใหญ่นะคะ ได้เงินจากการซื้อขายบ้าน ซื้อขายที่ดิน ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ หรือเกี่ยวกับการที่คุณจะได้บ้าน ได้คฤหาสน์นะคะ ได้เงินก้อนใหญ่ หรือได้ของที่เป็นของที่มีมูลค่าชิ้นใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ หรือมีโอกาสได้เงินจากการแบ่งสมบัติมรดกที่ดินบ้านนะคะ เงินทองทรัพย์สิน หรืองานเนี้ยที่คุณกำลังจะได้รับเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ สามไม้เท้า สิ่งที่คุณกำลังรออยู่กำลังจะสมหวังสำเร็จนะคะ ถ้าคุณรอเงินคุณจะได้เงิน ถ้าคุณรองานอยู่เดี๋ยวคุณจะได้งานที่คุณกำลังรอกำลังคาดหวังอยู่ หรือการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ The Sun นะคะ การได้ความสำเร็จได้การได้เป็นใหญ่เป็นโต หรือได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนและมั่นคงนะคะ การได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ อำนาจบารมี หรือการได้บุตร มีเกณฑ์ได้บุตรด้วยนะคะ ได้ลูก หรือสิ่งที่คุณกำลังทำอะค่ะ กำลังจะประสบความสำเร็จ หลายๆคนมีเกณฑ์การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง ย้ายที่อยู่ ย้ายงานนะคะ ย้ายบ้านไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านะคะ การละทิ้งจากอดีตบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตมันแย่ คุณกำลังจะไปเจอเส้นทางชีวิตที่มันดีที่มันใช่มากกว่าเดิม เจอแสงสว่างนำทางชีวิต มีเกณฑ์ได้ที่อยู่อาศัยใหม่ ได้บ้านใหม่ที่สวยงามกว่าเดิมด้วย ใครซื้อบ้านไว้นะคะ หรือใครกำลังรอว่าจะทำเรื่องกู้บ้านผ่านไหมนะคะ บอกเลยว่าผ่านนะคะ เตรียมตัวได้รับข่าวดีได้เลยนะ ไพ่หกไม้เท้า ชัยชนะในเรื่องของการงาน มีใครกำลังสอบแข่งขันสอบบรรจุไหม คุณกำลังจะผ่าน เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการได้รับตำแหน่ง ได้รับชัยชนะ ใครไปสอบข้าราชการทหารตำรวจคนในเครื่องแบบคุณจะได้นะ มีการปรับเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือคุณอาจจะทำงานองค์กรเอกชน หรือภาครัฐ ภาครัฐวิสาหกิจอ่ะ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานมากๆนะคะ สิบเหรียญ เงินเยอะ นะคะ นี่ก็หนึ่งเหรียญก้อนใหญ่มากเลย นี่ก็สิบเหรียญอีกนะ คุณมีเกณฑ์ได้จับเงินหลักแสนหลักล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน สำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจขนาดใหญ่ เงินนี้มีโอกาสมาจากทั้งในเรื่องของทรัพย์สมบัติการแบ่งมรดก หรือเงินนี้อาจจะมาจากธุรกิจของคุณ ได้มาจากครอบครัว พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย หรือได้มาจากการซื้อขายเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ใครเป็นนายหน้าขายบ้าน ขายคอนโด ขายที่ดิน คุณก็เตรียมตัวรับทรัพย์อื้อเลย นะคะ ส่วนใครที่คุณกำลังบอกขายบ้านขายที่ดิน เดี๋ยวคุณจะได้ และเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วย หรือใครที่คุณรอเงิน รอบ้าน รอที่อยู่อาศัย คุณจะได้เช่นกัน นะคะ หรือความได้ได้เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็ได้ หรือได้รับเกี่ยวกับ ผลกำไรจากธุรกิจก็ได้นะคะ ใบเมื่อกี้ The World นะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ ไปอยู่ทางไกล ไปอยู่ต่างประเทศได้ หรือหลายๆคนคุณกำลังจะมีการตั้งครรภ์ก็ได้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะคะ ในทุกๆด้านที่คุณรออยู่ เพราะไพ่ The World เป็นไพ่ของความสำเร็จ ใครทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ ใครทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศ คุณกำลังจะโชคดีนะคะ ซื้อขายร่ำรวยทำอะไรก็ปังปุริเย่มากๆนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ ใครที่อยู่ในการสอบแข่งขันคุณจะชนะนะ นะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าเป็นไพ่ของการสอบแข่งขันได้ ไม่ว่าจะเป็นสอบเข้าเรียนเข้าศึกษาเข้าบรรจุงาน หรือได้รับการเรียกตัว หรือได้รับการแข่งขันอะไรก็ตามจะเป็นการแข่งขันด้านใดอ่ะ คุณ คุณจะชนะ แต่ได้จากความสามารถคุณเนี่ยแหละ แปดเหรียญ แล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงจากพรสวรรค์จากความสามารถคุณด้วย คุณมีโอกาสทางการเงินเด่นชัดมากเลยอ่ะ นะคะ หกถ้วย คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับเพื่อนเก่า คนรักเก่า คนรู้จักเก่าๆ หรือลูกหนี้ในอดีตจะกลับมาคืนหนี้คุณ จะกลับมาหาคุณนะคะ ถ้าเป็นคนรักก็มีเกณฑ์ที่คนรักเก่าจะกลับมา หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพื่อนเก่าๆ ตั้งแต่สมัยเด็กสมัยวัยเรียน นะคะ หรือบางคนคุณมีเกณฑ์ได้ลูกแฝด นะ เด็กผู้หญิงคนผู้ชายคนนะคะ ก็เป็นไปได้ มีโอกาสดีๆนะคะ ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ เพราะฉะนั้นใครที่คุณมาเจอคลิปนี้น้อมรับพลังงานกันไปนะคะ น้อมรับความโชคดีกันไปนะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ